สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นั่งใกล้เลยนะคะ เพราะว่าจะชงไอรีกินนะคะ ได้ยินไหมหรือว่าได้ยินเสียงพัดลม ได้ยินเสียงพัดลมใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวขอฟังก่อนนะว่าได้ยินเสียงพัดลมไหมหรือว่าได้ยินเสียงปุ้ยไหมแป๊บหนึ่งนะทุกคน ไม่ได้ยินเสียงพัดลมนะโอเคโอเคไม่ได้ยินเสียงพัดลมนะคะ ดันโพสก่อนดันโพสก่อน โอเคนะคะทุกคนทีนี้ เราจะมาบอกเทคนิคการขายแบบเนียนๆขายไม่เหมือนขายอะทุกคน งงไหมงงไหมคะขายเหมือนไม่ขายเป็นยังไงนะคะขายเหมือนไม่ขายเป็นยังไงนะคะ ก่อนอื่นเลยคือเราอะ ก่อนอื่นเลยเนาะเราอะจะต้องแบบว่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะศศิประภา <laughs> สวัสดีค่ะศศิประภาหนึ่งคนดู100 ล้านคนนะคะอ้าว หลอดปิยสมาไปไหนอะ หาหลอดก่อน โอเคเจอหลอดแล้วนะคะ ขายแบบไม่ขายเป็นยังไงนะคะทุกคนทีนี้เราจะมาเมาส์กันว่าขายแบบไม่ขายมันเป็นยังไงมันเป็นแบบนี้ทุกคนงงไหมงงไหมอย่างงนะมันเป็นแบบนี้ทุกคนใครที่มีคนเขาเคยพูดไว้ว่าปุ้ยไปเจอเพื่อน ในเฟซคนหนึ่งนะปุ้ยไปเจอเพื่อนในเฟซคนหนึ่งนะเขาจะบ่นว่าขายของออนไลน์ไม่ได้เลยอะใครมีวิธีแนะนำบ้างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะคะเพราะอะไรรู้ไหมทุกคนหนึ่งเลยเขาใช้รูปเขาขายกางเกงยีนเนาะเขาก็ใช้รูปกางเกงยีนเป็นโปรไฟล์ซึ่งเขาไม่ใช่เพจอะเขาเป็น อะไรนะเป็นเฟซส่วนตัวนะคะทีนี้ปุ้ยก็เลยอนุญาตบอกว่าพี่คะปุ้ยขออนุญาตแนะนำนะคะคือหนึ่งเลยพี่ต้องใช้รูปเรารูปตัวจริงเราเลยนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าเป็นตัวปุ้ยเองอะถ้าเป็นตัวปุ้ยเองอะ ปุ้ยก็ยังไม่สามารถที่จะตัดสินใจซื้อได้คือสมัยนี้คนโกงเยอะมากเราจะต้องกลัวว่าเฮ้ยพี่เขาไม่ได้ใช้รูปจริงอะเขา เป็นคนขายจริงไหมหรือเป็นเพจปลอมสวัสดีค่ะคุณสาวิตรีสวัสดีค่ะขอบคุณทุกการรับชมนะคะคืออย่างตัวปุ้ยเองอ่ะปุ้ยก็เลยสมมติว่าพี่ปุ้ยสมมตินะอย่างตัวปุ้ยเองอ่ะปุ้ยก็ไม่กล้าซื้อของพี่เพราะว่าพี่อ่ะใช้รูปที่ไม่ใช่ตัวเราซึ่งลูกค้าจะไม่มั่นใจเลยว่า อันเนี้ยเป็นเฟซจริงไหมหรือว่าเฟซปลอมพี่เขาก็บอกว่าพี่อายพี่อายพี่แก่แล้วอะไรอย่างนี้ปุ้ยก็บอกโอเคเลยค่ะปุ้ยก็เคยอายมาก่อน คือสมัยเนี้ยหนึ่งเลยใช้รูปตัวเอง หนึ่งเลยนะใช้รูปตัวเองให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าอันนี้เพจเราจริงๆเฟซเราจริงๆนะคะเป็นของเราจริงๆไม่มีการโกงเพื่อความเชื่อมั่นสวัสดีค่ะแม่เพื่อความเชื่อมั่นว่า เราไม่โกงเด็ดขาดเรามีบัตรตัวแทนพร้อมอะไรพร้อมนะคะแต่ ในอีกที่หนึ่งในอีก นัยยะหนึ่งว่าเราก็จะไม่เอาบัตรตัวแทนอะขึ้นโปรไฟล์ขึ้นรูปหน้าปกเพราะว่าถ้าเราไปขอเป็นเพื่อนใครอะเขาจะนึกว่าเราอะมาขายของ เขาก็จะไม่รับเราเป็นเพื่อน จริงๆนะคะเพราะว่า มันเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเอารูปโปรไฟล์สวยๆเอารูปหน้าปกสวยๆอะไรที่เหมือนแบบน่าดึงดูดใจน่าดึงดูดลูกค้านะคะแล้วก็2นะสร้าง สัมพันธ์เพื่อนในเฟซนะคะสร้างสัมพันธ์เพื่อนในเฟซว่าแบบ เข้าไปเม้นเข้าไปกดไลค์เข้าไปคอมเมนต์ในแบบเชิงสร้างสรรค์เชิงแบบเป็นมิตรเชิงแบบเป็นเพื่อนกันนะคะอันนี้สร้างคือสำหรับใครที่ยังไม่ได้ขายออนไลน์ก็สร้าง สารสัมพันธ์ได้นะคะสร้างตัวตนก่อน สร้างตัวตนด้วยการที่เราอะไปเม้นเขาเขาจะขายของก็ไปเม้นเขาเขาเปิดร้านก็ไปเม้นเขานะคะคืออันนี้คือสายสัมพันธ์ทางโซเชียลนะคะไม่ว่าเพื่อนในเฟซคุณจะขายอะไรคุณเขาเข้าไปสวัสดีค่ะขายดีๆนะคะหมูรีวิวอะไรเงี้ยก็ไปคอมเมนต์เขาถึงแม้ว่าเขาจะไม่คอมเมนต์เรากลับก็ตามแล้วเราอย่าไปหวังนะเราอย่าไปหวังว่าเขาจะเม้นกลับถ้าเราหวังปุ๊บเราจะนอยแล้วเราจะไปนอยเขาว่าอ้าว ทำไมเขาไม่เม้นเราทุกโพสต์ซึ่ง เฟซมันปิดกั้นมากเขาอาจจะไม่เห็นเราก็ได้ ทีนี้ถ้าเขาไม่เห็นเราใน กรณีใดบ้างเราโพสต์น้อยเราไม่ไลฟ์สดเราไม่ค่อยคอมเมนต์ใครเราไม่ค่อยดันโพสต์ใครเพราะฉะนั้นเขาจะไม่มาเห็นโพสต์เรานะทุกคนอันนี้คือการขายแบบเนียนๆนะคะ2เราก็2ไปแล้วเนาะขายแบบเนียนๆ3ถ้าสมมติว่า เพื่อนในเฟซอะถ้าสมมติว่าเพื่อนในเฟซอะเขาอะมีปัญหาเรื่องสุขภาพมีปัญหาเรื่องอยากลดความอ้วนนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราอาจจะไปเม้นใต้คอมเมนต์เขาว่าเนี่ยวิธีนี้นะช่วยลดหุ่นได้นะคะอย่างเราออกกำลังกายเรางดหวานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่ไปเสนอสินค้าเรา เราแค่เข้าไปแนะนำเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรารู้ว่าการที่กินหวานเนี่ยทำให้ปวดกระดูกทำให้หน้าแก่ทำให้ผมร่วงนะคะเพราะฉะนั้นเราไปคอมเมนต์ให้ความรู้เขาจากที่เรามีจากที่เราได้ศึกษาจากนายแพทย์เปี่ยมโชคนะคะหรือ ศึกษาหาความรู้จากผลิตภัณฑ์ของเราอะความรู้จากผลิตภัณฑ์ของเราอะเราก็ไปแนะนำกับลูกค้าที่เขามีปัญหากับเพื่อนในเฟซที่เขามีปัญหาหรือถ้าเขามีปัญหาจริงเราก็อาจจะทักแชทว่า สวัสดีค่ะขออนุญาตแนะนำนะคะที่แบบคุณแม่เกิดปัญหาอย่างนี้เพราะอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ได้นะคะเป็นห่วงเป็นใยเขาเปรียบเสมือนเขาเหมือนเพื่อนเราเพื่อนในเฟซอะเพื่อนร่วมโลกอะนะคะเป็นห่วงเป็นใยเขา ให้ความดูแลเขานะคะอันนี้ก็คือขายแบบไม่ขายเนียนๆถ้าใครมีปัญหาแบบ คนจะโพสต์ว่าโอ๊ยผมร่วงอ่ะผมร่วงเยอะจังเลยใครมีเซรั่มดีๆใครมีวิธีดีๆการหมักผมไหมการอะไรไหมอะไรเงี้ย ถ้าเรามีรีวิวของสินค้าเราอย่างเช่นเฮ้ยกินโปรตีนแล้วผมไม่ร่วงเลยอ่ะเฮ้ยกินคอลลาเจนแล้วผมสวยมากเนี่ยเราเอารีวิวแบบเนี้ยเข้ามาโพสต์หน้าเราเลยนะคะเพราะว่าให้เพื่อนคนนั้นเขาได้เห็นว่าเราอะสินค้าเราอะมีปัญหา ที่ตรงกับเขาแล้วเขาอะจะมองสินค้าเราเป็นพิเศษนะคะแล้วก็อีกข้อหนึ่งเราจะไม่มีพลังลบใดๆทั้งสิ้น เราจะไม่มีพลังลบเรามีแต่พลังบวกเราจะไม่โพสต์น้อยนู่นนี่นั่นไม่มีลูกค้าคนไหนชอบแม่ค้าที่แบบเหวี่ยงวีนนะคะทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นเราจะสร้างตัวตนได้ด้วยกับแบบห่วงใย ห่วงใยเนาะเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะคะขายแบบไม่ขายคือรีวิว อะไรที่มันตรงปัญหากับลูกค้าแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยเขาแล้วก็ เรามีความรู้อะไรเล็กๆน้อยๆอ่ะเราก็มาโพสต์เลยมันจะเป็นที่น่าสนใจ มันจะเป็นที่น่าติดตามว่าเฮ้ยใช่เราลองถ้าสมมติว่ามีคนเขาไปแอบลองทำแบบที่เราเสนอแนะไปหน้าเฟซแล้วเขาเห็นผลนะเนี่ยเขาก็จะแบบมาสนใจสินค้าเรา เขาก็จะให้ความเชื่อมั่น 100% จากที่ เราอะแล้วเราก็โพสต์สม่ำเสมอใช่ไหมเราไม่ได้มาหายแล้วเราก็สินค้าเราอะก็ดีจริงถ้าสมมติว่าเราจะรีวิวสินค้าเราอย่างเงี้ยขายแบบไม่ขายเนาะเราก็จะรีวิวสินค้าเอ้ยหนูขายไม่เป็นนะหนูไม่อยากมาไลฟ์สดคือตอนเนี้ยไลฟ์สดคือทางรอดทางเดียวเลยนะของ Facebook ที่จะทำให้เราอะมีตัวตนขึ้นมาบางคนขายโพสต์ขายอย่างเดียวคนก็ไม่ค่อยเห็นเนาะมันก็ไม่ค่อยมีตัวตนเพราะฉะนั้นตอนเนี้ยไลฟ์สดนะคะไลฟ์สดไลฟ์ยังไง หาหัวข้อไม่ได้นะคะถ้าเราหาหัวข้อไม่ได้อย่างเงี้ย เราไม่รู้เราจะพูดอะไรเราเขินเรางงคือครั้งแรกของปุ้ยเลยที่ออกมาไลฟ์สดอ่ะอายไหมอายจ้ะจะพูดอะไรตั้งหัวข้อไว้แล้วแต่ไม่ได้จดตั้งหัวข้อไว้ในหัวพอถึงเปิดกล้องปุ๊บลืมเพราะว่าอะไรตื่นเต้นยิ่งไม่มีคนดูยิ่งตื่นเต้นเฮ้ยไม่มีคนดูเราเลยอ่ะเขาไม่ฟังที่เราพูดเหรอเขาไม่สนใจเราเหรออะไรอย่างเงี้ย ทีเนี้ยมันก็จะน้อยใช่ปะทีนี้ใช่ปะพอน้อยปุ๊บทีนี้มันก็ไม่อยากไลฟ์แล้วไม่อยากไลฟ์แล้วเราก็ไปปรึกษาแม่ทีม แม่ทินบอกว่าสบายเลยไม่มีคนดูเนี่ยพูดสบายมากพูดคนเดียวเหมือนเราเล่าเรื่องนะการขายของเนียนๆคือการเล่าเรื่องนะคะทุกคนเล่าเรื่องอะไรสมมติว่าปุ้ยมีปัญหาเรื่องไมเกรนปุ้ยก็มาเล่าเรื่องว่า เนี่ยปุ้ยกินตัวนี้นะหายปวดตามากเลยนะหายจากการแบบปวดหัวไมเกรนเลยนะหายจากการปวดประจำเดือนนะเล่าเลยนะคะสมมติเราจะขาย สมมติว่าปุ้ยจะขายโปรตีนอย่างเงี้ยแล้วให้มาท่องกรดอะมิโน18ชนิดท่องได้ไหมท่องไม่ได้จำไม่ได้แต่จำได้ว่า18ชนิดเนี่ยมีอะไรบ้างคือให้มาจำว่าหูกรดอะนิจีนกรดไพลีนจำไม่ได้นะแต่จำได้ว่าโหช่วยในเรื่อง นอนหลับช่วยในเรื่องไม่ปวดท้องช่วยในเรื่องเนื้อเยื่อกระดูกแข็งแรงระบบขับถ่ายดีอันนี้จำได้นะคะทุกคนจำแบบนี้ก่อนเลยจำแบบนี้ก่อนเลยนะคะเพราะว่าอะไรเขาไปช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายของเราเพราะว่าอะไร มีถั่ว ของเราอะมีถั่วแดงเนาะถั่วเขียวมีถั่วเขียวด้วยซึ่งถั่วเขียวเนี่ยจะเป็น ตัวที่ ทำให้เราอะมี ระบบขับถ่ายที่ดีขึ้นนะเป็นระบบขับเป็นยาระบายอ่อนๆถั่วเขียวเป็นยาระบายอ่อนๆอ่ะที่จำได้รู้แต่ถ้าไปจำว่าให้ระบบขับถ่ายอ่ะเป็นชื่อกรดอะมิโน18ชนิดชื่ออะไรที่เป็นชื่อทางการแพทย์จำไม่ได้แต่รู้ว่าเขาถั่วขาวเนี่ยช่วยในเรื่องถั่วเขียวช่วยในเรื่องระบบขับถ่ายถั่วขาวช่วยในการบล็อกแป้งบล็อกคาร์โบไฮเดรตอย่างเงี้ยถั่วดำช่วยเรื่องอะไรช่วยให้ เกล็ดเลือดต่ำอย่างเงี้ยช่วยดูแลเลือดให้เราช่วยดูแลระดับน้ำตาลให้เราเนี่ยคือจำได้ทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นเรา จำแบบนี้เลยนะคะว่าสินค้าเรามีดียังไงมีอะไรยังไงมีประโยชน์ต่อร่างกายยังไงคุณมีปัญหาตรงไหนอะไรคือเล่าไปนะคะอย่างปุ้ยมีปัญหาเรื่องปวดหัวไมเกรนมีปัญหาเรื่องต้อตาทำงานกับคอมปวดตา เราก็มาได้ตัวนี้ช่วยได้ยังไงก็ไม่รู้เพราะว่าอะไรเป็น <laughs> เพราะว่าเป็น จากพืชเป็นโปรตีนจากพืชซึ่งมันสำคัญแล้วก็ มันดีต่อสุขภาพกว่า โปรตีนเนื้อสัตว์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคือเราหาข้อมูลจากอะไรฟังเยอะๆฟังในแพทย์เปี่ยมโชคเยอะๆแล้วเราจะมีความรู้ซึ่งตัวปุ้ยเองก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่าการเป็นเกาต์เกิดจากความหวาน เนี่ยปุ้ยก็ไปรู้ว่าเกาต์เกิดจากกินสัตว์ปีกแค่นั้น แล้วเราก็ บอกว่า ไอ้590 บาทเนี่ยมี60แคปซูลใช่ไหมเราก็จะประมาณว่าเราก็จะไม่ขายแบบโหพี่ของหนูนะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อะไรเงี้ยคือใช่ไหมเราจะไม่ขายตรงอย่างนี้เพราะลูกค้าเขาจะแอนตี้เลยเขาจะปิดประตูเราเลยนะคะเราก็เสนอว่า หน้าโพสต์เรานี่แหละเราเสนอว่าเฮ้ยสินค้าเราอะเม็ดละ10 บาทเองนะทุกคนแบ่งขายได้ไหมแบ่งได้กาแฟแบ่งขายได้ไหมแบ่งได้ซองละ17 บาททุกคนบางคนอะคิดว่า590มันเป็นเงินก้อนที่แพงที่เยอะนะคะแล้วมันจะเห็นผลจริงไหมคือคนอ่ะจะมีความคิดแบบนี้มาก่อนเลยถ้าฉันกินฉันจะเห็นผลไหมคุณหลอกขายหรือเปล่ามันจะดีจริงไหมแล้วฉันจะหายไหมคือคนมันจะแอนตี้นะแล้วกว่าจะซื้อเขาจะส่องนานมากนะอย่างปุ้ยอ่ะ ตัวปุ้ยเองอ่ะจะซื้ออะไรสักอย่างปุ้ยส่องเป็นเดือนเลยนะ ส่องเป็นเดือนเลยกว่าจะตัดสินใจซื้อกับแล้วเราก็จะดูด้วยนะว่าสินค้าเนี่ยใครขายบ้างแล้วเราจะเข้าไปดูว่าคนนี้นำเสนอดีไหมแม่ค้าคนนี้เป็นยังไงดูแลลูกค้าดีไหมเนี่ยเราก็จะซึ่งตอนนั้นปุ้ยแพ้สารสเตียรอยด์ใช่ไหมก่อนที่ปุ้ยจะมาเจอโปรตีนนะปุ้ยแพ้สารสเตียรอยด์ปุ้ยก็จะเข้าไปดูไป search เลยหาว่า แพ้สารสเตียรอยด์อ่ะคนที่แพ้สารสเตียรอยด์ใช้อะไรบ้าง ก็จะ search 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 อะไรอย่างเงี้ยก็จะเจอแม่ค้าคนนู้นคนนี้คือเยอะมากเราก็จะไปดูแล้วว่าแม่ค้าขายตัวเนี้ยเยอะมากซึ่งจะเป็นเซรั่ม เม็ดเซรั่มสีส้มๆโอ้บางคนแบบว่าใช้แล้วดีใช้แล้วแบบทีเดียวเองนู่นนี่นั่น แล้วปุ้ยส่องประมาณ2 เดือน ดูประมาณ2 เดือนจะดูว่าเขาเป็นหน้าม้าไหมเขาส่งจริงไหมแล้วก็ดูหลายคนอ่ะเพจนี้โอเคเพจนี้นานๆโพสทีแสดงว่าไม่โอเคอ่ะเพจนี้ส่งของทุกวันเนี่ยปุ้ยจะดูแบบนี้เลยนะ เพราะฉะนั้นเราอะทำให้มันสม่ำเสมอคนเขาดูเราอยู่แต่เขาอาจจะยังไม่แสดงตัวตนสินค้าเราอาจจะยังไม่ไปตรงจุดกับใครแต่สินค้าเราอะนะสินค้าเราอะโบตาพีเนี่ยมันเข้าได้ทุกเพศทุกวัยเด็กกินได้ผู้ชายกินดี ผู้ใหญ่ สูงวัยกินได้หมดเพราะว่าเป็น โปรตีนพืช ซึ่งซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอไม่ใช่ยารักษาโรคแต่ไปซ่อมแซมให้ร่างกายเราดีขึ้นบางคนมีปัญหาเรื่องไมเกรนบางคนมีปัญหาเรื่องริดสีดวงทวารหนักบางคนมีปัญหาเรื่องอะไรนะทำบอลลูนหัวใจบางคนเป็นเรื่องไตคือแต่ว่าของเราอะเข้าถึงได้ทุกคนเข้าถึงได้ทุกโรคคือมันทานได้ทุกคนไม่ว่าจะเป็น G6PD ทานได้ไม่ทานได้เนี่ยบางคนแบบทาน คนที่เป็นโรค G6PD เนี่ยจะทานอาหารบางประเภทไม่ได้ทานอาหารถั่วปักอ้าไม่ได้แต่ของเราอะถั่วเราอะทานได้เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าทางโรงงานอะได้สกัดสารที่มันมีอยู่ตัวหนึ่งที่มันแพ้ที่ทุกคนแพ้ถั่วเขาสกัดตัวนี้ออกไป นะคะทำไมปุ้ยถึงกล้าพูดเพราะว่ามีลูกชายของ ตัวแทนอะเป็นโรค G6PD แล้วเขาให้ลูกชายเขากินลูกชายเขา8 ขวบ กินโปรตีนถั่วเขาบอกว่าอาการเหนื่อยหอบที่ลูกเขาเป็นอาการแพ้ต่างๆอะดีขึ้นเยอะเลย ดีขึ้นตามลำดับยังไม่ถึงกับหายขาดแต่ดีขึ้นจากตามลำดับจากที่แพ้บ่อยๆก็ไม่ค่อยแพ้ถามว่ายังแพ้อยู่ไหมแพ้แต่ไม่ใช่แพ้ถั่วนะก็อาจจะแพ้อะไรที่ร่างกายเขาว่าสร้างฮอร์โมนผิดปกติขึ้นมานะคะ แพ้ถั่วไหมแพ้แต่มาทาน โปรตีนเราได้แต่ไปทานถั่วปักอ้าทานไม่ได้แพ้เนี่ยทุกคนเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ของเราอะมีคุณภาพแล้วก็มัน คุณภาพมันสูงกว่า590ทุกคน590ถูกมากเทียบกับการที่เราว่าโหไปเข้าโรงพยาบาลไปแอดมินเรื่องอะไรแอดมินเรื่องโหฉันเป็นไขมันในเส้นเลือดฉันเป็นเบาหวานฉันเป็นแบบไขมันอุดตันฉันเป็นความดันคือแบบสารพัดที่จะเป็นโรคอะเนี่ยแต่590อะมาซื้อสุขภาพที่ดีได้นะคะ8 โมงแล้วเดี๋ยวปุ้ยจะไปทำงานแล้วนะทุกคนมาแวะมาเมาส์ว่าเทคนิคง่ายๆของคนขายแบบไม่ขายหนึ่งเลยออกมาไลฟ์สดนะคะไลฟ์สดแล้วมันจะมีตัวตนสร้างตัวตนก่อนสร้างตัวตนเปลี่ยนโปรไฟล์ให้เป็นรูปเรา ขายแบบไม่ขายตรงขายแบบเนียนๆขายผลลัพธ์ขายรีวิวนะคะโพสต์รีวิวบางทีอาจจะปัญหาเนี้ยอาจจะไปตรงจุดกับ ลูกค้าบางคน เขาก็จะมองเราแล้วเราให้เราโพสต์สม่ำเสมอ โพสต์สม่ำเสมอแล้วลูกค้าเขาจะมองว่า เขายังขายอยู่นะไม่ใช่แบบ3 วันหาย3 วันโพสต์4 วันโพสต์โหลูกค้าไม่มั่นใจค่ะลูกค้าไม่มั่นใจในตัวเราว่าเราอะขายไหมยังขายอยู่ไหมบางทีมา ดูหน้าเฟซเนี่ย มันหายไปไหน5 วันวะ ถ้าไม่ขายเลยอะโพสต์แต่แบบฉันทะเลาะกับแฟนฉันทะเลาะกับเพื่อนฉันเกลียดเจ้านายโพสต์แต่แบบเนี้ยสรุปแล้วก็ยังขายของอยู่ไหมอย่างเงี้ยเนี่ยลูกค้านะจ๊ะทุกคนเพราะฉะนั้นขอบคุณทุกการรับชมนะตอนนี้นะ590 บาทนะเป็นตัวแทนได้นะคะทุกคน โบต้าพีกู้วิกฤตมากู้วิกฤตกันนะขอบคุณการรับชมนะ